สวัสดีจ้า คนไทยในต่างแดนนะคะ วันนี้พามาชมสวนหลังบ้านจ้า อันนี้คือต้นเชอร์รี่นะจ๊ะ กำลังออกผลเลยค่ะ ตอนออกดอกนะคะ เขาจะคล้ายๆดอกซากุระจ้า แต่ตอนนี้ออกผลแล้วค่ะ อันนี้ปลูก กินเองหลังบ้านนะจ๊ะ จะเป็นออร์แกนิกค่ะ ไม่มีสารใดๆนะคะ ปลูกแบบธรรมชาติค่ะ เพราะว่าที่นี่อากาศค่อนข้างดีนะคะ ไม่ต้องใช้สารใดๆเลยค่ะ ยังมีดอกไม้ด้วยค่ะ ความสุขของเรา อันนี้ก็คือโรสแมรี่เนาะ แล้วก็มี ใบสะระแหน่นะคะ รสช็อกโกแลต อันนี้ไม่เหมาะกับการทำอาหารเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าใครชอบก็ทำได้จ้า แต่เราคิดว่าเหมาะกับเครื่องดื่มมากกว่านะคะ แล้วก็มี มะเขือเทศ ต้นมะเขือเทศค่ะ อันนี้เชอรี่ปลูก ต้นหอมแล้วก็ผักชีลาวนะคะ ออร์แกนิกเหมือนกันจ้า ไม่มีปุ๋ย ไม่มีสารใดๆค่ะ ปลูกธรรมชาติเลยค่ะ อันนี้คือแพรนะคะ น้องกำลัง จะเป็นลูกแล้วค่ะ ต้นแพรของเรา แล้วก็มีน้องคนนี้เขามาอาศัยอยู่ ให้เขาอาศัยไปนะคะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า <laughs> ตามธรรมชาติค่ะ อันนี้ก็มีลูกเบอร์รี่นะจ๊ะ ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไร แต่ที่เดนมาร์กเรียก stikkebær เพราะว่าเขามีหนามนะจ๊ะ เขาถึงได้เรียกว่า stikke stikke แปลว่าทิ่มนะคะ เขาก็เลยเรียก ว่า stikkebær ก็หมายถึงว่า เบอร์รี่ที่ต้นมีหนามนั่นเองนะจ๊ะ รกนิดนึงเด้อ อันนี้กุยช่ายค่ะ กุยช่าย เป็นสวนขนาดพอเพียงนะคะ พอเพียง นี่ดอกไม้ค่ะ มีทั้งความสวยงาม แล้วก็มีผักผลไม้ไว้ทานนะจ๊ะ อันนี้ต้นกุหลาบ แล้วก็ จะมีต้นหอมที่เชอรี่ เป็นแบบเมล็ดนะคะ แบบเมืองนอกเขาจะเป็นแบบเมล็ด แล้วก็จะมีต้น ถั่วลันเตาค่ะ กำลังเกิดเลยนะคะ อันนี้คือถั่วลันเตานะจ๊ะใช้ปลูกลันเตาค่ะ ส่วนนี้คือต้นแพชลี่นะคะ พันธุ์อะไรก็ไม่รู้ แล้วอันนี้ถ้าเราปลูกไว้เขาจะขึ้นมาทุกปีเลยค่ะ ต้นคาวทองของเรานะคะ หน้าหนาวเขาก็จะ ตายนะคะ ส่วน พอหน้าร้อนเขาก็จะขึ้นมา อันนี้คือถั่วนะคะ แต่ไม่รู้ทำไมรากเขาถึงขึ้นมาอย่างนี้เนาะ มันจะเสียบใหม่ดีกว่า หรือยังไง ถั่วของเรานะคะ เหมือนผิดรูปหน่อยนึงเนาะ เนี่ย ทำไมเขาไม่แทงลง มันเหมือนมีอะไรมาเขี่ยกินถั่วเราเลย <laughs> อันนี้ก็คาวทองกำลังขึ้นนะคะ เหมือนกับพวกเขาจะเป็นพืชที่ขึ้นได้ทุกปีจ้ะ ส่วนนี้ก็เป็นดอกแอปเปิลนะคะ นี่คือต้นแอปเปิล แอปเปิลหลังบ้านนี่ก็จะเป็นแอปเปิลพันธุ์ใหญ่นะคะ พันธุ์ลูกใหญ่ ทำสลัดทำตำอร่อยมากค่ะ เวลาที่เรากินไม่ทันเราก็สามารถที่จะเอาลูกแอปเปิลนะคะไปทำพายนะคะ หรือว่าไปกวนไว้ทำพายก็ได้ค่ะ อันนี้ดอกไม้นะคะ เศรษฐกิจพอเพียงหลังบ้านเรา สวนไม่ใหญ่นะคะ สวนแค่ 80 ตารางวา ส่วนนี้ก็เป็นองุ่นค่ะ องุ่นไม่ได้ตัดแต่ง เอาแค่ตัดเขาออกค่ะนิดหน่อย อันนี้คือลูกองุ่นนะคะ องุ่นเขาก็จะ มาพร้อมกับใบนะคะ ลูกเขาก็จะมาก่อนใบ นี่ค่ะ มาแบบนี้เลยค่ะ องุ่น เศรษฐกิจพอเพียงแบบบ้านเรานะจ๊ะ ออร์แกนิกทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้ แล้วก็มีลูกแอปริคอตนะคะ นี่ค่ะ แอปริคอตของเรา เศรษฐกิจพอเพียง ต้นไม่ต้องใหญ่มากก็ได้ค่ะ พอเราได้กินเนาะ อันนี้สวนเล็กนะคะ ก็เลยไม่ได้เอาต้นใหญ่มาก ส่วนลูกพีชปีนี้ไม่น่าจะไม่มีค่ะ ปีนี้ เพราะว่าดูเขาใบเขาจะป่วยนิดนึง ไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็ตัดเขาไปเยอะเหมือนกัน ที่นี่ก็จะหอยทากเยอะนิดนึง ก็จะอาศัยอยู่ตามต้นไม้แบบนี้นะจ๊ะ ไม่ใช่นกนะจ๊ะ อาศัยอยู่ตามต้นไม้หอยค่ะ หอยทาก ต้นเชอร์รี่ของเราก็ออกดอกออกผล นี่ค่ะ ธรรมชาติที่สวยงามนะคะ รอบๆบ้านของเรา ส่วนต้นใหญ่ๆ2ต้นนั้นนะคะ ก็คือลูกไหนค่ะ หลังบ้าน ลูกไหนนะคะ หอยเขาอยู่ทุกที่จริงๆ สวนพอให้ลูกเล่นได้ค่ะ ปลูกต้นไม้ ผลไม้ ดอกไม้แบบออร์แกนิก ไปชมเล่นนะคะ นี่ก็ต้นเชอร์รี่อีกต้นหนึ่งค่ะ คนกินด้วยนกกินด้วยค่ะ ตามธรรมชาติ วันนี้ครึ้มหน่อยนะคะ ครึ้มมีเมฆก้อนใหญ่ๆ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวถ่ายธรรมชาติหลังบ้านให้ดูค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ